เพจดังวิจารณ์แรงพี่น้องนะคะสำหรับแพรวพราวถือว่าโดนหนักเนาะพี่น้องเนาะถือว่าให้แพรวพราวนี่หนักซะเหลือเกินเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพิ่นว่าให้ทางด้านแพรวพราวนะคะว่าเอาลูกมาหากินพะนะพี่น้องนะคะสำหรับเพจนี้นะคะ ว่ากันว่าสำหรับผู้ติดตามถือว่าเยอะมากๆ ถือว่าเป็นเพจดังเลยก็ว่าได้พี่น้องนะคะ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่า แล้วทำไมต้องกระเสือกกระสน อุ้มลูกขึ้นเวที จะเอาลูกมาหากินแบบนี้ไม่ได้ ร้อนก็ร้อน อย่าอ้างเลยว่าเอาขึ้นมาแป๊บเดียว น้องอยากหาแม่ บลาบลาบลา มึงอยากค่ะ มันมีวิธีอื่นมากมาย รอมึง ลงเวทีมาก็ได้ หรือเอาลูกให้ตายายเลี้ยงที่บ้านสิ ไม่ใช่มานั่งดู แม่เต้นเด้าไปเด้ามา แหกกลางเวที มันใช่หรอ ติงอีแพรวพราวมาตอบกูหน่อยพะนะพี่น้อง เพิ่นได้มีการเอารูปที่แพรวพราวแสงทองนะคะ ได้มีการอุ้มนะคะ ได้มีการอุ้มน้องโตเกียวเนาะพี่น้องเนาะขึ้นทำการแสดงเทิงเวทีนะคะท่ามกลางนะคะ แสงแดดที่ว่าจ้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเพจนี้ก็ได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะคะแล้วก็มาเบิ่งพี่น้องนะคะว่า FC แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะคะ หลังจากเพจนี้ได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องนะคะ นี่พี่น้องเพิ่นว่า ลูกกับลูกเขาหมู่เจ้าอย่าไปยากนำเขาบ่ได้เลี้ยงนำเขาพะนะพี่น้อง เลิกกับผัวคือฮักลูกคักแท้นะคะ เราเห็นด้วยกับโพสต์นี้อย่างแรงพะนะพี่น้อง ลุงไม่ออกมาเม้นบ้างล่ะนะคะ จะเอาลูกมาทำคอนเทนต์ทำไมพะนะพี่น้องนะคะ เรียกคะแนนความดังความสงสารจะได้ดังเหมือนผัวเปล่านะคะ กูละสงสารเด็กพะนะพี่น้อง เอาลูกมาหากินแบบเต็มตัวสงสารเป็นตาฮอน ลุงคือบ่มาดราม่าแน่ บัดถ้าพ่อเขาไปตากแอร์คือดราม่าดีแท้พะนะพี่น้องนะคะ อยากให้คนสงสารเห็นใจนะคะ มีแต่เขาสิซ้ำเติมนั่นละพะนะพี่น้องไว้ ชอบเพจนี้มากพะนะพี่น้องเห็นด้วยค่ะไม่สมควร เสียงของเครื่องเสียงมันอันตรายต่อหูเด็กนะคะพะนะพี่น้อง ลูกเขาเขาจะสอนยังไงกับลูกเขา เขาเป็นนักร้องก็ต้องขึ้นเวทีมาเป็น ถ้าเป็นลูกชาวนาก็อยู่ทุ่งนาเข้าใจไหมพะนะพี่น้องคือว่า FC แฟนคลับแตกเป็นสองเสียงนะคะ บางคนก็เป็นติ่งของแพรวพราวแสงทองนะคะ บางคนนี่ล่ะกะพากันมาเห็นด้วยกับเพจนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็มาเบิ่งอีกพี่น้องนะคะว่ามีความคิดเห็นว่าอย่างไรอีกนะคะนี่ผู้นี้นะคะว่า เรียกคะแนนความสงสารไงพะนะพี่น้อง ตั้งแต่เลิกกับพยบบิ๊กนะคะ เอาลูกมาบังหน้า เรียกร้องความสนใจเกินไป เมื่อก่อนก็ใช่เคยเอาลูกขึ้นเวทีพร้อมกันพ่อแม่ลูกแต่ไม่ถึงขนาดนี้พะนะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ พวกเจ้าไปยังน้ำคำอะไรเรื่องของเขาสลอสแลเรื่องของชาวบ้านนะคะ เอาตัวเองให้รอดก่อนพะนะพี่น้องนะคะ เริ่มเอาลูกออกมาทำงานแล้วพะนะพี่น้องนะคะนี่หลากหลายคนกับพากันเข้ามาคอมเมนต์คือว่าแต่ละคนมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปเนาะพี่น้องเนาะทางนี้พี่น้องสำหรับทางด้านเพชรพราวแสงทองพี่น้อง เพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะ ออกมาโพสต์ว่ากันว่า FC แฟนคลับหลากหลายคนก็ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์คือกันพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะคะว่าสำหรับทางด้านแพรวพราวแสงทองนะคะ ได้มีการออกมาโพสต์ว่าจังใดนะคะ เป็นหยัง FC แฟนคลับนะคะ หลายคนก็คือพากันแห่เข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นแท้นี่พี่น้องเพิ่นพูดว่า สองเต้าได้ขึ้นเวทีกับแม่นะคะ งานขึ้นบ้านใหม่แม่ยุ้ยพ่อต้อมวันนี้ เก็บภาพให้พวกหนูไว้ดู ขึ้นเวทีกับแม่ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงวันนี้ พวกหนูคือกำลังใจที่ดีที่สุดของแม่นะคะ รักสุดหัวใจพนาพี่น้องนะคะกะนี่แหละได้มีการ เอารูปที่ว่ากันว่า พาทางด้าน น้องนาริตะเนาะพี่น้องเนาะขึ้นเวทีนะคะตอนทางด้านแพรวพราวแสงทองนะคะได้มีการอุ้มท้องนะคะน้องโตเกียวเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ละพี่น้องละกะนี่ฮะละกะตอนนี้นะคะก็ได้มีการอัพรูปนะคะลงกับทางด้านน้องโตเกียวอีกเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นแหละพี่น้องนะคะกะสำหรับ FC มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะละกะมาเบิ่งความคิดเห็นพี่น้องว่าสำหรับ FC แฟนคลับนะคะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนะคะนี่ผู้นี้นะคะว่าอบอุ่นหัวใจนะคะแล้วค่ะแม่แพรวนะคะมีสองเต้าพนะพี่น้องน่ารักและอบอุ่นมากๆค่ะนะคะโตมาหนูจะได้เห็นภาพและรู้ว่าพ่อต้อมแม่ยุ้ยรักหนูหนู มากแค่ไหนพนะพี่น้องนะคะ สองเต้าแก้วตาดวงใจของแม่แพรวนะคะ มันคือความสุขมันคือสายเลือดแม่กับลูกค่ะน่ารักสุดๆนะคะอบอุ่นกับสองเต้าจ้าแม่แพรวพนะพี่น้องหนูทั้งสองเคยขึ้นเวทีกับแม่แพรวตั้งแต่หนูอยู่ในท้องนะคะ ติดตามและเห็นตลอดนะคะที่เด็กๆขึ้นเวทีกับแม่แพรวตลอดค่ะน่ารักมากค่ะเพิ่งเลิกงานเดี๋ยวจะไปดูย้อนหลังจ้าพนะพี่น้องนะคะหลากหลายคนก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเนาะพี่น้องเพจดังพ่อได้เห็นทางด้านแพรวพราวแสงทองนะคะได้มีการอัพรูปลงแบบนี้นะคะเพิ่นก็ได้มีการเอาไปวิจารณ์นะคะในลักษณะที่แบบว่าเอาลูกมาหากินพนะพี่น้องนะคะท่ามกลางแสงแดดที่ว่าจ้านะคะแล้วก็สำหรับเสียงเครื่องดนตรีนี่คือว่ามันอันตรายต่อหูเด็กมากๆนะคะหลายคนก็พากันวิจารณ์กันสนั่นเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็พากันว่าหลังจากที่ว่าเลิกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะทำไมถึงดูรักเด็กดูรักลูกมากขึ้นนะคะดูเอ็นดูลูกมากขึ้นพนะพี่น้องหลายคนก็พากันวิจารณ์สนั่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าในนี่แหละนะคะคันห้าหลายคนได้มองลึกๆไปพี่น้องสำหรับนะคะแพรวพราวแสงทองพี่น้องได้มีการอุ้มทางด้านน้องโตเกียวพี่น้องนะคะไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ของแม่ยุ้ยกับพ่อต้อมในวันนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่พี่น้องนะคะก็ถือว่าเป็น งานทีว่ากันว่า นี่แหละนะคะพลาดไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแพรวพราวแสงทองนะพี่น้องคันห้าหลากหลายคนได้มองไปอีกในมุมนึงก็สิว่าชื่อว่าเฮ็ดถือต้องแล้ว เนาะพี่น้องเนาะนะคะที่ว่านี่ละได้เอาลูกขึ้นไปเทิงเวทีนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ของทางด้านแม่ยุ้ยกับพ่อต้อมเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็นี่ละเพื่อที่สิได้เก็บภาพนะคะบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะว่าครั้งหนึ่งนะคะทั้งสองเคยได้ขึ้นไปร่วมงานนะคะได้ไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่กับแม่ยุ้ยกับพ่อต้อมเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นละพี่น้องนะคะอันก็แล้วแต่นะคะว่าผู้ใดสิมีความคิดเห็นไปในลักษณะไหนเนาะพี่น้องเนาะนะคะบางคนกะพากันว่านี่แหละนะคะถือว่าเป็น ความคิดที่ดีนะคะที่เฮ็ดแบบนี้นะคะบางคนก็บอกว่า เป็นหยังคือไม่เฮ็ดแบบนี้นะคะท่ามกลางแสงแดดนะคะถึงแม้ว่าจะให้ข้ออ้างว่าขึ้นไปแป๊บเดียวนะคะบลาบลาบลาก็ตามนะคะแต่มันสมควรไหมพนะพี่น้องหลายคนก็พากันวิจารณ์สนั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้กะนั่นล่ะพี่น้องตามที่แอดมินได้อ่านให้ FC แฟนคลับได้ฟังกันนะคะว่ากันว่า FC แฟนคลับนะคะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะคะคือว่าบางคนกะเห็นด้วยบางคนกะบ่เห็นด้วยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากะจังใดก็ตามพี่น้องสำหรับแพรวพราวแสงทองถือว่าเป็นผู้หญิงที่เอิ้นว่าเก่งและแกร่งมากๆเนาะพี่น้องเนาะคือนะคะคือว่า เป็นผู้หญิงที่หลายคนพากันว่า มี ถือว่าหายากเด้พี่น้องถือว่าหายากนะคะสำหรับผู้บริหารที่เป็นผู้หญิงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ว่ากันว่าต้องมีการควบคุมนะคะหลากหลายระบบเนาะพี่น้องเนาะหลากหลายจุดให้มันมาอยู่ร่วมกันให้มันสมบูรณ์แบบแล้วก็นี่แหละทำการแสดงในไปได้ในแต่ละมือนะคะมือหนึ่งมือหนึ่งนี่ก็ต้องหานะคะว่านี่แหละไปทำการแสดงอยู่ไสเนาะต้องเฮ็ดออกมาในรูปแบบใดเนาะนะคะคือว่าสำหรับผู้บริหารนะคะอย่างแพรวพราวแสงทองนี่ต้องคิดได้พี่น้องต้องคิดต้องออกแบบนะคะว่าต้องเฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะการที่ เป็นผู้บริหารนะคะถือว่าอยากอยู่ได้พี่น้องนะคะแล้วก็ว่ากันว่าสำหรับตอนนี้คิวการคิวงานนะคะของแพรวพราวแสงทองนะคะคิวการคิวงานนี่คือว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะถึงแม้หลากหลายคนสิพากันว่าเพิ่นพ้อกับกระแสดราม่ามาก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็หลากหลายคนก็ส่วนมากก็พากันนี่ละพากันไปโจมตีแพรวพราวแสงทองเนาะพี่น้องแต่ว่าสำหรับคิวการคิวงานก็คือว่านั่นล่ะพี่น้องตอนนี้ผู้จัดผู้จ้างนะคะได้มีการ มาจ้างเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะจ้างรัวๆเหมือนเดิมนั่นล่ะพี่น้องกับสุดฮอตสุดปังคือเก่านั่นล่ะพี่น้องค่ะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้สก่อนเนาะเขาก็มาสวัสดีค่ะ